ข้อที่3นะครับ โคตรง่ายเลย คือไม่รู้จะบอกว่าง่ายยังไงมันเป็นเรื่องของถ้าน้องดูจากรูปนะครับมันก็คือเป็นสมดุลของแรง3แรงเห็นปะแรง3แรงแล้วก็มีไอ้กล่องใบนี้มี น้ำหนักนะฮะเท่ากับ100กิโลนิวตันคำถามก็ถามว่าไอ้เชือก B กับเชือก C เนี่ยจะตึงเท่าไหร่ ซึ่งข้อที่น่าสนใจสังเกตให้ดีว่ามันตั้งอะไรกัน เห็นปะมันตั้งฉากถ้ามันตั้งฉากกันเนี่ยเราทำอย่างนี้ น้องก็มาบรรทัดนะครับลากอย่างนี้มาปั้งปั้งปั้งอย่างนี้เห็นปะและฝั่งนี้ก็ลากอย่างนี้ เห็นไหม แล้วจากนั้นน้องเห็นว่าไอ้แรง TC ให้ชื่อ TC แล้วกันนะตัวนี้ชื่อว่า TB เจ้าแรง TC กับแรง TB นั้นเนี่ยมันตั้งอะไรกันละมองออกปะ มันตั้งฉากกันละก็แปลไม่ต้องแตกแรงตัวนี้แต่ไอ้ตัวที่ต้องแตกก็คือไอ้เจ้าน้ำหนักตัวเนี้ยนะครับน้ำหนักตัวเนี้ย ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ100กิโลนิวตัน ต้องแตก แล้วแตกไปไหนอะก็คือแตกเข้าสู่แกนไงก็คือแตกมาทางฝั่งนี้ ตัวหนึ่งใช่ปะแล้วก็แตกมาทางฝั่งนี้ตัวหนึ่ง ทันปะ เห็นไหม แล้วถามว่าต้องใช้มุมเท่าไหร่ง่ายมากดูมุมนี้เล็กๆ30ตัวนี้ก็เท่าไหร่ด้วย30เราก็ใส่ไป30จากนั้นก็ใช้ความรู้เรื่องไซน์คอสธรรมดาว่าไอ้แรงตัวนี้ที่พี่สายขีดอยู่เนี่ยนะครับมันอยู่ใกล้มุมก็ต้องใช้คอสก็เป็น100นะคอส30ส่วนตัวนี้เนี่ยที่เขียนอยู่เนี่ยนะครับมันอยู่ไกลมุมก็เป็นไซน์100ไซน์30ไซน์30เท่าไหร่1ส่วน2แทนเข้าไปปั๊บตัดกับ100กลายเป็น50กิโลนิวอะไรนิวตันทันปะ ส่วนตัวนี้เนี่ยคอส30 root 3ส่วน2คูณกับ100เข้าไปเป้งเดียวก็กลายเป็น50 root ละ root 3กิโลนิวตัน และข้อนี้ก็จะตอบง่ายๆดูให้ดีนะ ไอแรงตัวนี้เนี่ยตัดทิ้งเลยนะแตกเรียบร้อยคำตอบข้อนี้ง่ายมาก TC เป็นแรงขึ้นส่วนตัวนี้เป็นแรงลงสองนี้ต้องมีค่าเป็นไงกันเท่ากันเพื่อความสมดุลดังนั้นพี่สายขอตอบว่า TC มีค่าเท่ากับ50 root ละ50 root 3โอเคนะกิโลนิวตัน ส่วน TB เป็นแรงแนวนี้ เห็นไหม กับเจ้าแรง50กิโลนิวตันมันต้องหักล้างกันพอดีแสดงว่า TB จะได้เท่ากับ50กิโลนิวตันเป็นคำตอบ งั้นได้คำตอบข้อนี้นะตอบว่า TB 50กิโลนิวตันส่วน TC 50 root 3กิโลนิวตันนะครับก็จะได้คำตอบมา ก็ลองหาดูใน choice นะน้องก็ดูจาก choice นะครับก็ ไม่ข้อ1กับข้อ2อะแต่ดูให้ดีว่าเป็นข้อไหนนะ งั้นตอบตัวเลือกที่1นะครับเนี่ยตอบตัวเนี้ย ตอบข้อ1ได้ละ เพราะว่าทำไมตอบข้อ1อ่ะเพราะว่านี่จุด A ใช่ป่ะนี่ B ใช่ป่ะแสดงว่า AB เนี่ยได้เท่าไหร่ได้50ดังนั้นก็มาดูช้อย1 AB คือเท่าไหร่50โอเคนะงั้นตอบข้อ1นะครับ